เรียกได้ว่างานนี้นะคะกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกจนได้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังนะคะที่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของแพรวพราวกับหนุ่มซันวงศธรเนี่ยได้กำลังเข้าสู่ประตูวิวาห์กันแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองนะคะก็ได้มีการโพสต์รูปภาพค่ะพรีเวดดิ้งของแพรวพราวแสงทองกับหนุ่มซันวงศธรนะคะที่เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยโอ้โหสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะออร่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวของทั้งคู่เนี่ยเรียกได้ว่ามาเต็มจัดเต็มกันเลยนะคะพร้อมกับมีการโพสต์ข้อความไว้ค่ะว่าอีก2วันนะคะพร้อมกับมีอีโมจิค่ะรูปแหวนนะคะแล้วก็อีโมจิรูปหน้าคนพร้อมกับมีหัวใจนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้เองนะคะก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะบางก็บอกนะคะว่าโอ๊ยตื่นเต้นสวยน่ารักนะคะค่อยก็ตื่นเต้นหานำชุดบททันได้อยู่ตื่นเต้นแทนทั้งสองนะคะบางก็บอกค่ะว่าสวยงามมากสะอ่อนคักตื่นเต้นคิดยากวันที่19เวลาที่ไทยกับเวลาที่สวีเดนห่างกันคักนะคะ7โมงเช้าไทยอยู่สวีเดนตีหนึ่งสามีบอกว่าวันที่18เลิกงานมาเธอต้องรีบนอนเดี๋ยวฉันเนี่ยจะตั้งนาฬิกาปลุกเธอเองน่ารักสุดๆเด้อสามีค่อยนี่บางก็บอกนะคะว่าตื่นเต้นนำแม่แพรวเด้จ้าโอ้ยคือตื่นเต้นแท้ล่ะปานลูกเจ้าของสิแต่งงานบัดนี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมงานนี้นะคะก็กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกจนได้ค่ะเมื่อทางด้านของเพจเจ๊มอย108 V1 นะคะได้มีการนำเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองค่ะที่ได้โพสต์ข้อความเอาไว้นะคะว่าอีก2วันโดยทางด้านของเพจดังค่ะก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยนะคะบอกว่าเมื่อแม่แพรวกูลงภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานฉ่ำนับถอยหลังอีก2วันจะถึงวันวิวาห์ที่รอคอยแต่ชาวเน็ตท่านหนึ่งนั้นนะคะพร้อมกับมีจุดๆๆจริงๆแกอยากจะบอกว่ายินดีด้วยนะใช่ปะแต่แกพูดไม่ถูกอดีกูแม้จะแต่งงานทั้งทีเป็นใครก็ตื่นเต้นละเนาะนับวันรอบ่ไหวแล้วนะบีใดๆเนี่ยค่อยก็ยินดีกับแม่แพรวนำเด้อนะคะซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเพจเจ๊มอย108 V1 ก็ได้มีการนำคอมเมนต์ของชาวเน็ตท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่งานนี้เนี่ยโอ้โหก็น่าจะแสดงความยินดีแล้วค่ะแต่ว่าใดๆก็อาจจะคงพิมพ์ไม่ถูกพูดไม่ถูกนะคะโดยชาวเน็ตท่านนี้เนี่ยมีการคอมเมนต์ใต้โพสต์ของแพรวพราวค่ะว่านับถอยหลังจะได้ผัวแล้วโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะของสาวแพรวพราวแสงทองกับหนุ่มซันวงศธรก่อนเข้าพิธีวิวาห์กันนั่นเองค่ะและวันนี้เองนะคะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างก็จับตามองกันเลยทีเดียวสำหรับพิธีวิวาห์งานแต่งงานของทั้งคู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งในวันนี้นะคะทั้งคู่เนี่ยจะเสิร์ฟโมเมนต์หวานฉ่ำออกมาให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยได้ดูได้ชมกันยังไงบ้างนะคะก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ